ฮิวนะอย่าเพิ่งฮิวนะ
โอเค
อ่ะฮิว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 
ไปฮิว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 
รู้ตกคนเดียว
ดาบตัวไหนหยกแดงหมดวะอ้าวพี่หลังหยกแดงหมด
นั่น
บางบางเดียวหยกแดงให้พี่หลังเหรอใช่ปะ
ยัง
อ๋อยังเหรอ
เขาเขาไม่เขาไปศูนย์เจ็ดอะ
พี่เฮีย
อ๋อ
อืม
โดนรวมหนึ่ง
ดาบหลุดบ้านตัวปะวะ
ใช่ใช่
อืม
แตกเฉย
สี่หมื่นเจ็ดไป
อืม
เออ
อืม
เออ
เพียบเลย
ไม่บอกเขา
โอ้โอ้โอ้ ผิดไม่มากันเหรอไอ้หนู
เออไว้เออไม่มา
ยาเกะไม่มา ตายตายอย่างนี้ก็ยับหมาดิไอ้สัตว์
วิ่งโดนแข็ง
โอ้ยทวนแข็งทวนแข็ง
ทัวร์เดี๋ยวไปในสี่หมื่นไอ้สัตว์
เจดีมกำลังไปช่วยอ้าว
หืม อยู่ในนี้แหละ
อื้อหือเฮียโดนรวมหนึ่งก่อน
มัน
ไอ้หลามไอ้หลามไอ้หลามไอ้เหี้ยไอ้ทอนไอ้หลามไอ้
ตายไง
อุ้ยเฮียตีสามหมื่นสี่เลยเหรอ นั่นทวนนะเว้ยพี่หลัง
ดับเอา
โอ้ยถอนเหรอ สาเล่นอย่างสบายใจ
เข้าไม่ได้เหรอ เข้ามา มันก็ยืนคู่กันน่ะหมัด
อุ้ยถอน ถอนเหรอวะ
คู่กับหนูถ้าเข้าไม่ได้ก็ไปตีปั้นเลย
อะไรบางมีตอ
เอ้
ไอ้ดิไอ้เหี้ยเอ้ยดูไอ้ตอไอ้สัตว์โป้ง
ย
ดีมเอาดีมยิง
แก้แล้วบัง
ไอ้สัตว์เอ้ย
บังแก้แล้ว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 
แกอยู่แกแกทำแล้วดาบดาบคนที่ดาบเออ
ผมไม่ได้อยู่ผมอยู่ในบ้าน เอ้ยในไอ้นี่เกิด
จะเล่นหรือจะจบเนี่ย
จบไม่ได้หรอก
ถือแม่งไว้ไง
จบไม่ได้หรอกเฮียกั้งมันมา
ถือกันไว้งั้นเนี่ย ยังไงมันก็แพ้เราอยู่ดีอ่ะ ไปทัวร์ในสัตว์ล้มไป ว้าย
แมว
เกิดอะไรนะ
อืม
มีใครโดนพิษปะเนี่ย
อ๋อ
มีแต่ลิงใช่ไหม ที่ที่ที่ถือลูกท้อเหรอ
อืมใช่มีแต่ลิงเท่านั้น
แต่
ข้างในมีคนปะ
เนี่ย ไม่เข้าบ้านแล้วเหรอ
พี่ตูนบัฟพี่เจหน่อยดิ
ตัวไหนวะ
เบอร์กอสอะเบอร์กอสเบอร์กอส
ตรงไหนวะเบอร์กอส ไอ้เหี้ยตรงไหนวะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นผมปะเห็นผมปะ
ไม่มีใครวิ่งเข้าบ้านช่วยกันกับพี่อะ
ประวัติศาสตร์ที่ยากิไม่มานะ <chuckles> นั่นไง
โอ้ยถอน ที่ตัวไอ้ฟิกนิกแม่งไปหลามไม่ได้เลย อ๋อพี่เจก็อยู่ในดิสนี่พี่เจ
มีหมดแดงหมด
แป๊บหนึ่งแดงปั๊บ
มันไม่หลามไม่เข้าบ้านอ่ะ
เร่งแรง
เข้าไม่ได้ไง
แปลงไอ้
เข้าไม่ได้
มาแล้วเนี่ยมาแล้วนะมาแล้วนะไอ้หลาม
แล้ว
คาอยู่ตรงประตูนะ หลามมันท้องแค่ทีละตัวไง ไม่เหมือนพิน สามหมื่นจะ
มันก็อยู่บ้านมันอ่ะไม่มีใครวิ่งเข้ามา
พี่ไออยู่เฉยโอเค
โอ้โห
เป็น
เฮ้ย
โอ้ยถอน
นินหลุดนินหลุด นินแมวหลุด
ผมล็อกไปแล้วที่หนึ่งอะนึกว่าตีกันตายแล้วก็เลยเอาปล่อย
ไปเลยทีม
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
เคลียร์เคลียร์
หมอเกิดนอกแม่งนะ
เหยียบเลย
ไหนวะ
ไอ้ไก่ไก่ล็อกนี่ล็อกนี่พี่ ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้สัตว์แม่งยิงตีมาก่อนสองหมื่นหก
ผมล็อกไปแล้วมันล็อกไม่ติดมันเกิดใหม่อะมันล็อกไม่ยาก
ไม่วิ่งไปอะ
พี่ตูนพี่ตูนเอาหมอไปเกิดนอกนี่พี่พี่เต้งด้วยพี่หลิวด้วย
อุ้ยเฮียติดสองอย่าแทงกูอย่าเพิ่งทำกู อย่าเพิ่งทำกูโอ้โหตาย
ถ้ามันขึ้นบาเรียอยู่งั้นอ่ะเปลี่ยนตัวตีเลย
เปลี่ยนไม่ทันไงตรงนั้นเต็มเลย
อ๋อ
หลบอยู่ในบ้านนะ
เออเดี๋ยวตีค่ะ
เออ
ยิงแบบทิกแท็กเข้าไปลงไม่หมดสัตว์
แข็งแข็ง
ก้างไอ้ก้างไอ้ก้าง
พี่ก้าหมอเกิดนอกมาอยู่ทางขวาขวาขวาล่างนะขวาติดบันไดเลย
หมอขวาเต็มเลย ได้ปะ
อืม
สู้สุดใจ เออ
อ๋อเ
เอ้า
เอ้ย
หี้ยกดผิด
ตายวะ
โอ้โหเหี้ยทวน โดนทวนอีกแล้วแม่ง
อ๋อนี่
ดีนะแดงยังไม่หมด
ระวังขมำเนี่ยชีพไปแล้ว
น่าจะพิน
กิน
ใส่สุดตัวเพื่อปั้นเล็กโซ่ๆ
บีกระบีกระบี
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไป
ลวกไปดิสัตว์ ลวกไปดิ
ลง เอาแข่งเหรอ
เฮียโดนชนเจ็บ ไปดิไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้โห ดีนะมีคน กดไอ้นี่แก้ไอ้นี่ให้แก้ผิดหมอที่แต่งทัน
พี่นั่นแหละ มือไวอะดิ พี่ไอ้
แย่เข้า
เออ ไปแล้ว
อ้อมไปไหนวะอ๋อไปตีหม้อ
อือหือ
แกแล้วช่วยแก้หมอ
เฮียพวกไล่หมอหมดบันได
ไปเลยวิ่งวิ่งพร้อมกันไหม
ช่วยแก้หมอช่วยแก้หมอ
เอ้าหลุดได้ไงวะ
เดี๋ยวนำให้
เฮียไล่หมอหมดบันได
มาแล้ว
ก็ไอ้เหี้ยยัดแป้งหมดที่เดียวโดนเลยวะ
แมวอะไรก็
ได้ไหมอืม ตามไป เดินเดินหน่อยนึงเออ
โอ้โหเหี้ยถอนเหรอวะ
อืม
ปลายศาสตร์หกหมื่น
หิวหมอวะไปหาหาหมอกินก่อน
อะไรปะ
ไป
อะไรวะ
มีขาประมีขาประจำละสิ
ไป
เลย
เอ้ยไอ้แย่ไอ้แย่ไอ้แย่
โอ้โหเฮียกูเข้ามากูเจออะไรวะเนี่ย
มันต้องเข้าไปพร้อมกันไอ้เหี้ย
เปิดล็อก เปิดล็อก
ไม่มีใครวิ่งเข้ามา
ได้ต่อยหมอยตัวเดียว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปะปะปะ
นั่นไงบูโดนกระบี่อีกแล้วไอ้สัตว์
ไปทีละหนึ่งไปทีละหนึ่ง
เอาเอาไอ้เหี้ยเออ
ไปลุย
ดาบรถ
เอาสวยบัง
ตายหมัดไอ้สัตว์
อื้อหือ
ไม่แดงก็ลวกเนี่ยเอ้ยกระบี่
เฮ้ยผมหาไม่เจอ
ทวนมาอีกไอ้สัตว์ทวนมาอีกลวกไปดิสี่หมื่นแปดไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว โอ้โหเหี้ยโดนแข็ง
แข็งไงไอ้นี่มันออกมันตาออก
เอ๊ะ เอ้ยแอม
โอ้โหเฮ้ยดีโดน damage คูณสอง
อืม
ดาบดาบมันฝ่าวงล้อมา
เอ้ย
โอ้ยถอน
อืม
จะหายไปแล้ว
อืมอืม
ไก่อะไก่ไอสัตว์ไปห้าหมื่นห้า
จ้ามาดิ
ไหนอะ ไปไปไป ตามเข้าไป
โอ้โหแจ็คแมนดินแม่ง ไอสัตว์ตีแม่นจังวะ
โอ้โหโดนสารพัดประโยชน์อีกแล้ว
ไม่มีนินเอ้ยไม่มีหมัดล็อกบันไดว่ะ
มีตัวหนึ่งไหมเหรอ
มีเหรอ
มีมี
มันได้แดงนี่หว่า เฮ้ยเขากดตัวติ๊กเกอร์ใส่ไอ้ฟิกอีกแล้วว่ะ
<laughs> อะไรวะวิกโดนประจำเลยนะ
ใครกดอะ
น้องไก่กดสติ๊กเกอร์ใส่
พวกเดียวกันไง
เฮ้ยเขียวแดงหมด
ทักทายหรือเปล่า
เอาว่าอยู่ทำไมแม่งจิ้มตาย
ไหว
โอ้โหเฮียคุณโดนอะไรวะเนี่ย
อืม
มาแล้วมาแล้วไอพีท
อืม
ไอพีทนินมา
มัน เรื่องปกติอยู่แล้ว อืม
บัฟนูทีครับ
ระวังเต้าตัวระวัง
หมอหมอ
อ๋อหมอหมอหมอ
ดูธรรมะยืนดิ
เรียบร้อยไป ไปต่อ
ตีกันไม่ตายจริงดับ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยตอนด่าอีก
แตกนี่ไงแตกสองแตกสามเลย
เฮ้ยฮัลโหลพี่ชายไม่ออกมาเล่นนอกแล้วเหรอ วิเชียดีนะกูหลุด
แย่แย่ ไม่มีคนล็อกแย้
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยยิงดินก็ไปโดนดาบอีก
แต่ว่าแย่
เก็บหมอไปหลายตัวแต่แย้
โอ้โห
เอาฮัลโหลพี่ชาย
แหลม
ฮัล
มันรอ
แหลม
ไปไอ้
โหล my name is ญาติ
บุกเลยไอ้
มันรอล็อกจริงๆไง
<chuckles>
ได้ไหม ได้
แย่แย่
อืม
แย่เล่นหมอบันได
บุกไปไอ้มา
สายล็อกของแท้
มาดิ
ไม่มีบัตรล็อกเลย
มาดิไอพีท
นี่ไงนี่ไง
อือหือ
มาแล้ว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 
เอ้า
แตก อืมแตก
เอา มันต้อง
อืม
พี่ไอ้ต้องมาครับพี่ไอ้ต้องมา
กูไม่กูเดินไงกูไม่มีวิ่ง
มาเลยไอ้
ปล่อยตายไปเลยปล่อยตายไปดิ
ปล่อยตาย
ไปไปมารวมเลยสามนาที
ไม่รู้ว่าแก้ได้แค่คนเดียวอ่ะ
อืม อะไร
บางไม่มีวิ่ง
สะท้อนเยอะเลยเหรอ
บางไอ้ก้างตามหลังไป
หมดกองเลยเนี่ย
ตามมาโอ้
เนาะเจ็ดหมื่นไม่ตายได้ไงวะ
สะท้อนอีกไอ้สัตว์
อะไรของมึงวะ
อือหือเฮียโดนสวน
เมาเมาเลย
อื้อหือ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไอ้แย่หลุดไอ้แย่หลุด
จุลมุนกันดีจังเลย
เอาสองแปดก็ตายเลย
นั่นแหละเออ
ไปดิแก
ไปหาหมอกันดิเออกูจะให้มึงตีทำไมเล่า
นั่นแหละ
ตุ้ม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 
แล้วเดี๋ยวมันสุ่มเนาะถ้าเดินเข้างั้นแหละ
เอา
กูมาตีหมอ ผมมาตีหมอ
เอ้ย เข้าหมอเลย
ด้วย ขอด้วยหมอของข้า ของรักของข้า
หิวหิวหมอตอนนี้
ของรักของข้า
หิวหมอหิวหมอ
หิวหมอเย็ดแม่แต่หมอสู้กลับไปสัตว์
ของรักของข้า
ตีไม่โดนไอ้เหี้ย
หมดหมดหมด
เอ้ยไอตัวนี้ตีอยู่นานแล้วขอตัว
ไม่ไง
แข็งแข็ง
นี้ตัวนี้ตีอยู่นานแล้วไอเฮียโลมจะขึ้นไปไหนวะ
แช่
กลางกลางกลางซ้าย
ต่อยหมอยก่อนไอ้สัตว์
ไอเฮียตีหมอ
มึงหนีไปไหนต่อยหมอย
ตีหมอตัวนี้เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ต่อยหมอยล็อกกูไอ้เต้เขาดิ
ล็อกเออล็อก
เต้เออ โอ้โดนอะไรวะ
หมอมันสู้ไว้ห่านมันสู้
อืม
ติ๊กเกอร์
ใช้ให้คุ้มสติกเกอร์อะ
ไกลไกล
ใช้ติ๊กเกอร์ ไอ้เหี้ย กำลังฮิต กำลังฮิตกำลังฮิต
ดาบเบอร์ปิดต่อเลยช่างแม่งปล่อยแม่งไปเลยไปโถบ้านแม่งกระซวกเข้าไป
เออ
เออกระซวกแม่ง
เออ
โถให้มันไม่ต้องทำ
มันเกิดนอก
เฮ้ยเหี้ยเกิด
อะไร
แล้วมันเกิดนอก
นอกเลยเหรอ
โอ้โห
ติ๊กเกอร์ ไอ้เหี้ย สายสายติ๊กเกอร์
มีหมอแล้วกัน
ตีหมอตีหมอ
ของรักของข้า
โดนแข็งอย่างไกลเลยเฮีย
ของรักของข้า
อีกสามสิบวิกูต้องได้หมออีกตัวหนึ่ง
เออแต่ แต่
ของรักของข้า
แต่ชวนแช่โคตรไกลนะ
เนี่ยเป็นกองเลยเนี่ยกองตรงกลางเนี่ย
เออ
ของรักของข้า
อ่าปิดกลางแล้ว
เออ
ของรักของข้า
ตรงนั้น
ใครแย่งหมอหนู
ของรักของข้า
มีคนแย่งหมออะ
พูดเป็นซามิงโก้เลย
ไอ้ลามลงตัวท้ายเลยเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
อย่าฉันต้องติด
ไปโถเข้าไป
ฉันต้องติดหนึ่งถึงเก้าอย่า
นี่
มันก็
ก็
แซง
ขยันเกิดหมอเนาะ
นี่ไง
อย่าแซงอย่าแซงฉันต้องติดหนึ่งถึงเก้า
โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
เนี่ย
แอ
อ้ายพี่พี่กาโดน